ดีค่ะ นี่มาเนาะค่ะเนาะมาขนส่งจ้ะ เก็บภาพขนส่งให้ดู ช่วงนี้เนาะทุกคนก็ ต่อใบขับขี่ต่อทะเบียนรถเนาะค่ะเนาะต่อทรบต่อหลายๆอย่างเนาะค่ะเนาะ นะคะ แต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ปกติถ้ามานะโอ้โหรถมีจนไม่มีที่จอดค่ะ เนาะเก็บภาพบรรยากาศ มือไม่นิ่ง นะคะ นะคะที่จอดมอเตอร์ไซค์เนาะค่ะเนาะ มาต่อ ใบขับขี่ รถมอเตอร์ไซค์ เสร็จแล้วค่ะจะกลับบ้านแล้วค่ะพี่ๆจ๋า นะ ค่ะรถเนาะ ยาวไปโน่น ขับรถ หญ้าเขียวมากเก็บบรรยากาศเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่อื่นดีกว่าเนาะค่ะเนาะ ดีค่ะสวัสดีอีกรอบเนาะค่ะเนาะ หลังจากที่ Tim ไปขนส่งมาแล้วเนาะไปต่อใบขับขี่มาแล้วเนาะก็เลยแวะ ตรงนี้เขาเรียกสวนบวกหาดเนาะค่ะเนาะ ค่ะบรรยากาศร่มรื่นนะคะพี่ๆมีทางเข้าทางออกทางเดียวค่ะ นะคะ เชียงใหม่เรา แต่ก่อนตรงนี้จะคึกครื้น นะคะเนาะ นะคะ ก็ให้เข้าอยู่ค่ะแต่ต้องเขียนชื่อนะคะเนาะเขียนชื่อเขียนเบอร์โทรไว้นะคะเนาะถ้ามาเนาะค่ะเนาะ นะคะ นะคะ บรรยากาศก็น่านั่งนะคะพี่ๆจ๋า นะคะ อัปเดตเนาะค่ะเนาะ นะคะ ร9ของเราสัญลักษณ์หอนาฬิกาเนาะค่ะเนาะ พี่ๆเพื่อนๆหลายๆคน เคยมาก็รู้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ อันนี้ดอกคุณนายตื่นสายค่ะ มีสีชมพูอันนี้มัน เริ่มจะหุบแล้วเนาะค่ะเนาะ บาน มาตอนเช้าๆแหละสวยค่ะพี่ๆนี่คือต้นคุณนายตื่นสาย เทศบาลปลูกไว้นะคะเนาะ มันเป็นสวนออกกำลังกายเนาะค่ะเนาะ คุณนายตื่นสาย ค่ะอันนี้ในสวนนะคะ อันนี้เป็นน้ำหยอดเหรียญเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ได้อาหารปลา จะให้อาหารปลาก่อน อันนี้คือปลาเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ นี่ค่ะ สวยมากตัวใหญ่ค่ะ ให้อาหารปลา มาที่นี่ก็เพลินดีค่ะพี่ๆจ๋า รู้เยอะมากเลย ค่ะ ปลานิล ปลาคาร์ฟตัวเกือบ2 กิโลแล้วมั้งคะเนี่ย นะคะเนาะโอ้ ดูสิคะ มากันเป็น ฝูงใหญ่เลย ภาพบรรยากาศนะคะเนาะ มีทั้งปลาดุกปลาช่อนปลาคาร์ฟ นะคะเนาะ ไปทำบุญก็มาปล่อยที่นี่นะคะเนาะบางคนเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ เยอะมาก เยอะมากมาก ดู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  ดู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  สวยงาม โอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยปลาคาร์ฟค่ะ ค่ะอยากให้ที่บ้านใหญ่อย่างนี้จังเลยอ่ะ ดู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  นี่ค่ะ นกก็ร้อง นะคะเนาะนี่ค่ะ โอ้โหเลยดูตรงนู้นตรงนู้นดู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 สวยจัง นะคะ ก็มีคนมานะคะ เพราะว่าอยู่บ้านก็น่าเบื่อนะคะเนาะ ก็เลยออกมา ทุกคนก็ออกมาอ่านหนังสือมา ทำอะไร กิจกรรมเนาะค่ะเนาะ น้องๆนักเรียนมาเที่ยวมาพักผ่อนเนาะค่ะเนาะ นะคะ นี่คือสวนบวกหาด ไอติ๋มพาเดินเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ ตอนที่จัดแต่ง งานดอกไม้ดอกประดับเนาะค่ะเนาะ งานดอกไม้ดอกประดับ ค่ะ นี่คือ เป็นบ้านเนาะค่ะนะเป็นเขาเรียกอะไรนะ ที่ติ๋มเอาอาหารปลาให้เมื่อกี้อะค่ะ ลงมาด้านล่างแล้วเนาะ นะคะ ตรงนั้นที่ดอกไม้ดอกเขมะ แต่เป็นที่ห้องน้ำนะคะเนาะแต่ติไม่ไปนะคะ ถ่ายให้ดูเฉยๆ พาชม ก็ร่มรื่นดีค่ะไม่ร้อนค่ะมาที่นี่เนาะ มันเหมือนได้ผ่อนคลาย โอ้ดอกไม้สวยจังเลยเนี่ยค่ะ อันนี้ดอกพุดเล็กหรือเปล่าคะเนี่ย ค่ะ เทศบาลนะคะเนาะจะทำเป็นสวนหย่อมไว้เนาะค่ะเนาะ แต่งตอนที่ หลังปีใหม่เนาะค่ะเนาะแต่นี่คือ จะมีคน ให้น้ำให้ ปุ๋ยนะคะเนาะดูแลสวนเนาะค่ะเนาะ เป็นพาเดินเนาะสวยมากเลยเนี่ย สดชื่นจังเลยค่ะ ได้มาที่นี่ นานแล้วเนาะตั้งแต่ลุงกลับไม่ได้มาเลยค่ะ สวยงาม นี่ แต่งเนาะค่ะเนาะ ให้ดูเนาะค่ะเนาะ นะคะ ร่มรื่นนะคะ ร่มรื่นร่มรื่น นะคะ มาก็เหมือนได้ผ่อนคลายเนาะค่ะเนาะ ได้ดูมีนกมีปลา มีต้นไม้ นะคะเนาะในสวน ค่ะ นะคะ ธรรมชาติ ตรงนี้ก็เป็นร้านค้าเนาะร้านค้ากับร้านนวดเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีทางเหมือนมีคนออกกำลังกายค่ะมันนะคะ เดินมาค่ะคนออกกำลังกายเนาะ นะคะ ได้มาผ่อนคลาย นี่อีกโซนหนึ่งค่ะอันนี้เจ้าปลาเนาะ เหมือนมีคนมาเดินเนี่ยค่ะลอยมาเลยค่ะ เต็มไปหมดเลยเห็นไหมคะ ปลาเยอะมากค่ะ ออกลูกออกหลานเนาะค่ะเนาะ นะคะ นี่ตรงนี้เคยอัปเดตไปแล้วเนาะ มากในสวนนะคะเนี่ย ค่ะ โอ้ เป็นต้นสูงมากเลยค่ะ เป็นมะพร้าวน้ำหอม ค่ะเนาะไม่รู้กี่ปีแล้วเนาะ ค่ะ มีร้านค้าอยู่เปิดอยู่ไม่กี่ร้านค่ะ นี่นะคะ ร้านส้มตำร้านขนมแล้วค่ะเนาะ นะคะ นี่เป็นร้านกาแฟค่ะ เนาะ ภาพบรรยากาศรอบสวนมาให้ดู Tim เห็นตรงนี้สวย Tim เห็นตรงนี้สวยมากดอกไม้ดูสิคะ ค่ะ ตัดแต่งได้สวยค่ะ นะคะ โอเคเนาะค่ะเนาะ Tim ขอจบคลิปดีกว่า จะยาวไปเนาะค่ะเนาะ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณ FC ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะ ที่เป็นกำลังใจให้ Tim เสมอมาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะ